พบกับรายการเรื่องลับมากนะครับไม่รับเราไม่คุยค่ะ วันนี้เราจะคุยเรื่องพรรคเล็ก สืบเนื่องมาจากเรื่องสูตรหารร้อยและก็สูตรหารร้อย ห้าร้อยร้อยเอาอะไรดี มันยังเป็นเรื่องที่เรายังไม่แน่ใจ แล้วถ้าเกิดมันเป็นหารห้าร้อยตายสนิท แล้วใช้สูตรหารร้อย พรรคเล็กจะเดินหน้ากันยังไงนะครับเราจะคุยกับหนึ่งในพรรคเล็กค่ะเพราะว่าท่านคือสสหนึ่งเดียวของพรรคพลังธรรมใหม่ คุณหมอระวีมาชมาดลค่ะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอมีเขาบอกว่าห้าร้อยของคุณหมอเนี่ยตายสนิทแล้วแท้งแล้ว ไม่มีทางแล้วที่มันจะเกิดขึ้นอีกมันจริงไหมคะ
ก็เป็นข่าวลือฮะอาจารย์ข่าวลือในวันสองวันที่ผ่านมาแต่ในวันนี้
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ประกาศออกมาแล้วครับอาจารย์ว่า ตกลงศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยทั้งประเด็นพรบพรรคการเมือง ที่สวยื่น แล้วก็รับทั้งพรบเลือกตั้งสสหารร้อยหารห้าร้อย
ค่ะ
ที่ผมกับสสสวร้อยห้าท่านยื่น
ค่ะ
วันนี้รับแล้วอาจารย์แล้วก็มีรายละเอียดต่อว่านอกจากรับแล้ว ก็จะทำการส่งหนังสือมาถึงเราด้วยแต่ถึงผู้ร้อง
อืม อ่ะ
แล้วก็จะคงจะกำหนดประเด็นที่จะถามเรามา แล้วให้เราชี้แจงเพิ่มภายในสิบห้าวัน
ให้ทำเอกสารเพิ่มไป
ให้เราเพิ่มไปภายในสิบห้าวัน หลังจากนั้นผมก็คิดว่าถ้าเอกสารไปถึงหมดแล้วศาลก็น่าจะใช้เวลาอย่างน้อยอีกสิบห้าวันอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเดาตอนนี้นะฮะจะตายไม่ตายเนี่ย รออีกประมาณกลางเดือนหน้าผมว่า
หนึ่งเดือนนะคะ
ผมว่าตอนนี้ลุ้นเรื่องแปดปีท่านนายกไปก่อน
<laughs> ทีนี้ข่าวที่เขาบอกว่าตอนนี้นะเรื่องหารร้อยผิดหลักรัฐธรรมนูญเนี่ยจบแล้วไม่มีผลละไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่จริงครับ
โอเคเมื่อกี้หมอบอกแล้วว่า คงใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน ในการที่เราจะรู้ผลว่าหารร้อยเนี่ยผิดหลักรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยหนึ่งเดือน คุณหมอคิดว่ามันจะทำได้เร็วขนาดนั้นหรอครับเพราะบ้านเมืองเราหลายเรื่องจะช้านะ
ก็อย่างนี้อาจารย์สามสิบกันยาก็จะจบเรื่องแปดปีของท่านนายกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จากจากนี้ไปมันก็อีกจะไม่กี่วันผมคิดว่า กว่าหนังสือจาก ศาลจะมาถึงสภาสภาแจ้งกับผมเนี่ยอย่างเร็วสุดก็อีกห้าวัน
ค่ะ
พออีกห้าวันทางเราก็คงจะเตรียมตัวเพื่อจะเขียนคำถามเออตอบคำถามของศาลนูญไปน่าใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวันเราก็น่าจะเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็ส่งให้ศาล
ค่ะ
แต่กว่าเจ็ดวันนี่กว่าจะส่งไปถึงศาลเนี่ยผมว่ามันก็ประมาณสัก ต้นเดือนหน้าครับอาจารย์
คือเบ็ดเสร็จเนี่ยคงจะต้องเต็มเดือนใช่ไหมหมอ
ก็ผมว่า กลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาคมครับจะมีคำตอบออกมา
อ่ะ เพราะฉะนั้นอดใจรอนะคะความลับนั้นอาจจะเปิดเผยได้หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับอ่ะทีนี้ขอขอใช้คำถามสมมุติ
ครับผม
สมมุติว่าถ้าเกิดศาลวินิจฉัยว่าที่สภายกให้หารร้อยเนี่ยแล้วหารร้อยเนี่ยมันเกิดขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายที่แก้กันไปจะตกทั้งฉบับไหมคะ
ครับผมอาจารย์ถ้าศาลวินิจฉัยว่าหารร้อยขัดรัฐธรรมนูญนะฮะ
ค่ะ
หารร้อยเนี่ยมันอยู่ในมาตราหนึ่งของพรบเลือกตั้งสสส ดังนั้น ในมาตราที่เราตั้งขึ้นมา ตอนนั้นในสภาเนี่ยผ่านหารห้าร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่เผอิญว่าถูกกลยุทธ์ทางพรรคการเมือง
ล้มเลย
เอ่อล้มไปทำให้ต้องไปเอาร่างของรัฐบาลซึ่งหารร้อย
ค่ะ
เอ่อถือเป็นร่างที่ผ่านผ่านผ่านสภาแต่ถ้าศาลวินิจฉัยกลับมาอย่างนี้ปั๊บก็แสดงว่า มาตรานี้ไอหารร้อยขัดครับ
อืม
นะฮะขัดก็ต้องมาคุยกันใหม่อาจารย์
ทั้งฉบับเลยใช่ไหมคะ
เอ่อถ้าคุยแล้วอาจจะคุยเฉพาะมาตรานั้นก็ได้หรืออาจจะคุยถึงมาตราอื่นด้วยก็น่าจะได้
ได้หมดเลย
อ่าแต่ว่าอย่างนี้อาจารย์ถ้าสมมุติว่าหารร้อยขัดรัฐธรรมนูญ แล้วปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลส่วนมากยังจะเอาหารร้อย พรรคใหญ่ๆเนาะเขาก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์เพราะถ้าขัดแต่ว่าขัดมาตราเก้าสิบสามเข้าสี่ขัดอื่นไปเขาก็ต้องแก้ทั้งหมด
ค่ะ อืม
เขาต้องยื่นแก้รัฐธรรมนูญนะอาจารย์ไม่งั้นมันก็ขัด
แปลว่าการแก้รัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนั่นเหรอคะ
ต้องเกิดอีกรอบหนึ่งคดีกันอาจารย์เราไม่ได้ยื่นว่าหารห้าร้อยขัดหรือไม่ขัด เราไม่ได้ยื่นเรายื่นแต่ว่าหารร้อยขัด
ร้อยผัดอืม
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับฝ่ายค้านยื่นถามท่านนายกอะครับ ถามแต่ว่านายกอยู่รอดเกินยี่สิบสี่สิงหาไหมแต่ไม่ได้ถามว่าถ้ารอดอยู่ถึงหกแปดหรือเจ็ดศูนย์
อือฮึ
อ่ะ
คือเขาจะเอาออกตอนห้าเจ็ดให้ได้แล้วว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราไม่ได้ถามว่าหารห้าร้อยผิดไหม
คือ
แต่เรารู้อยู่ว่าหารห้าร้อยนี่มันขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดอยู่นิดหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นสภาเนี่ยถ้าคิดว่าจะเอาหารห้าร้อยนะครับ
อือฮึ
ก็อาจจะต้องไปแก้รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดอีกทีถือว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์ถ้าจะให้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
แก้รัฐธรรมนูญอีก ทีนี้ถ้าต้องแก้ทั้งหมดเนี่ย คนที่ยิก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 ให้ยุบสภาเนี่ยเขาจะถอยจะเบาลงไหมครับเพราะถ้าเกิดยิกยิกยุบสภาในขณะที่แก้รัฐธรรมนูญไม่เสร็จไม่ว่าจะเอาหารร้อยหรือหารห้าร้อยมันไม่เสร็จทั้งคู่เนี่ยและจะมายิกยิกยุบสภาเนี่ยเขาจะเบาลงไหมคะ
เอ่อเรื่องจะเบาลงไหมไม่เบาลง
อ้าวยังจะให้ยุบอีกเหรอ
แต่ก็ แต่ก็ไม่ประสบผลผลสำเร็จ
อ่า
ผมมีเหตุผลงี้นะอาจารย์
ค่ะ
หนึ่งวันนี้กกตประกาศออกมาแล้วว่ากกตเนี่ยซ้อมใหญ่แล้วฮะเตรียมรับการเลือกตั้งที่รัฐบาลอยู่ครบวาระ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้กกตประกาศแล้วว่าอยู่ครบนะอาจารย์อยู่ถึงยี่สิบสี่มีนา
อือฮึ อ่าฮะ
ก็จะมีการเลือกตั้งเดือนพฤษภาอะไรก็เป็นการซ้อมใหญ่
ค่ะ
แต่ในแต่ในความคิดผมนะที่ประเมินอาจารย์ผมประเมินว่ามียุบสภาแน่ครับ
อือฮึ
แต่การยุบสภาเนี่ยจะหลังมกรากุมภาอยู่ในช่วงนั้น สาเหตุเพราะอะไรอาจารย์มีอยู่สองสองสามข้อ
ค่ะ ค่ะ
ข้อแรกก็คือต้องให้ผ่านปลายพยประชุมเอเปกให้ผ่านให้ราบรื่นก่อน
อ่าคือเราไม่อยากได้รัฐบาลรักษาการดูแลต้องรัฐบาลจริง
ใช่ครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องในเรื่องที่สองถ้ารัฐบาลอยู่รอดถึงตอนนั้นแล้วอาจารย์ ในภาวะนี้รัฐบาลคงไม่อยากยุบสภา
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องการให้ประเทศฟื้นตัวเองก็ทำโครงการให้ของขวัญปีใหม่ประชาชน แก้เศรษฐกิจแก้ปัญหาอะไรที่มันตกลงเพื่อที่จะดึงเรตติ้งคืนมา
ดึงคะแนน
ต้องดึงคะแนนคืนอันนี้รัฐบาลก็ต้องดึงแล้วต้องดึงให้มากที่สุดเป็นอย่างน้อยๆก็ต้องไปถึงเดือนมกราคมกุมภากับอันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดไม่มีพรรครัฐบาลไหนอยากยุบอาจารย์
ค่ะ
แต่ต้องกระซิบเบาๆอาจารย์นะ เหตุผลข้อนี้ ก็คือ งบประมาณผ่านแล้วแต่จะเริ่มทำโครงการกันในตุลาพฤศจิกาธันวามกรามันเป็นช่วงที่จะทำให้โครงการมันผ่านอาจารย์
ค่ะ
ไม่มีพรรครัฐบาลไหนจะยุบสภาช่วงนี้
พรรครัฐบาลไม่อยากจะยุบ
ครับผม
แต่คนเขาอยากจะยุบ
ใช่ครับ
เขาจะป่วนไหมอาถามนี้เลย
เออตะกี้ผมตอบอาจารย์แล้วเขาป่วนสุดๆอาจารย์
ป่วนแน่นอน
ป่วนสุดๆแต่ว่าน่าจะไม่ประสบผลสำเร็จ
คือหมายความว่าป่วนยังไงรัฐบาลก็ไม่ตกหลุมพราง
ก็ไม่น่าตกหลุมพราง ครับผม
เอาละค่ะเราก็ไม่อยากจะเห็นการยุบสภา เราอยากให้ภาพลักษณ์ของสภาดีงามด้วยการที่ว่าอยู่กันจนกระทั่ง หมดสมัยใช่ไหมคะสมมุติว่าหนึ่งหารด้วยร้อยเนี่ย มันขัดรัฐธรรมนูญ
ครับผม
ซึ่งเราคุยกันไปแล้วนะ
ครับผม
มันจะก่อให้เกิดการไปแก้รัฐธรรมนูญไปอะไรต่างๆซึ่งขบวนการก็จะไปอีกเยอะเลยทีเดียว
ครับผม
นะคะ แล้วก็คุณหมอก็พูดถึงเรื่องการยุบสภาว่าไม่น่าจะยุบถึงแม้ว่าเขาจะยั่วยุแค่ไหนอย่างไรก็ตาม
ครับผม
รัฐบาลก็จะทำโครงการทำคะแนนกันต่อไป อันนี้สมมุติว่าศาลตีความออกมาอ๋อร้อยเขาไม่ขัดหรอกเดินหน้าต่อไปได้
ครับผม ครับ
ก็เลยมีข่าวกันว่า พรรคเล็กศูนย์พันแน่ๆอ่ะพี่ขอถามคุณหมอตรงนี้ก่อนว่า คำว่าพรรคเล็กศูนย์พันแน่ๆเมื่อหารร้อยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นไปได้สูงมากอาจารย์
ค่ะ
เป็นไปได้สูงมาก
เพราะ
ถ้าเป็นรูปธรรมนะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหารร้อย ผ่านสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคน จะต้องใช้คะแนนไม่ต่ำกว่า สามแสนเจ็ดหมื่นถึงสี่แสน
ซึ่งยากใช่ไหมคะ
คะแนน
ยากใช่ไหมคะ
ยากมากอาจารย์เพราะว่าสสเขตนี่สองหมื่นกว่าได้แล้วอาจารย์
อือฮึ
เพราะเขตมันเล็กลงจากสามร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยเขตคะแนนลดลงทุกเขต
ใช่ เออ
เพราะฉะนั้นแค่ สองหมื่น กว่าได้เป็นสสเขตแต่บัญชีรายชื่อขึ้นไป สามแสนเจ็ดหมื่น เป็นอย่างน้อย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพรรคเล็กที่ได้หนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยคะแนนสูงสุดเท่าไหร่คุณหมอ
คะแนนสูงสุดก็ เจ็ดหมื่น กว่า
แค่เจ็ดหมื่นกว่า
ใช่ครับ
แล้วปัดเศษนี่เหลือสี่หมื่นกว่าเลยใช่ไหมคะ
ปัดเศษก็ สามหมื่น กว่า
สามหมื่นกว่า
ครับผมพรรคคุณพิรวิทย์อยู่หลังเพื่อน
โอ้
สามหมื่นสามพัน
ถ้าอย่างนั้นสิบเท่าเลยนะสามแสน
สิบเท่าครับ
เพราะฉะนั้นที่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้เลยทีเดียวที่พรรคเล็กจะสูญพันธุ์
ครับผม
เมื่อมันมีโอกาสเช่นนี้คุณหมอลองมองให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยว่าแล้วยุทธศาสตร์ของพรรคเล็กหนึ่ง สอง สาม สี่จะมีทางเลือกอะไรบ้าง
ทางเลือกจะแยกออกเป็นหลายหลายทางนะทางเลือกที่หนึ่งนะฮะก็คือสู้ต่อไป
อ่า
ณวันนี้รูปธรรมนะฮะที่จะสู้ต่อไปอาจจะมีพรรคพลังธรรมใหม่ พรรคครูไทยพรรค ประชาธิปไตยใหม่อะไรเนี่ยอย่างมากก็สามสี่พรรคที่จะสู้ต่อไหว
แปลว่าไม่ถอย
อ่าที่ไม่ถอย
ทั้งทั้งที่รู้นะว่าสามแสนมันแทบจะไม่ไม่ได้
ว่ายาก ใช่ครับ
แต่ก็สู้
อ่าฮะก็คิดว่ามันอาจจะรอดสักคนหนึ่งเหมือนเดิม นะฮะแต่ว่าจะรอดถึงสองนี่น่าจะยาก
เอาละ ก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยพรรคที่เป็นเจ็ดหมื่นก็หนึ่งคนแทบทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่มันเป็นการเลือกตั้งสองใบอาจารย์ไม่เหมือนกับครั้งก่อน
อืม อือฮึ
ครั้งนี้บางคนชาวบ้านบางคนอาจจะเอ้าเลือกสสเขตแต่ส แต่คะแนนพรรคอาจจะมาให้กับพรรคเล็กได้
อือฮึ
ครั้งนี้นะฮะก็อาจจะมีความหวังเราอาจจะได้
อ่า อ่าอันนั้นก็คือทางเลือกที่หนึ่ง
ใช่ทางเลือกที่สอง
สู้ต่อ
ทางเลือกที่สองก็คือพรรคเล็กบางคน ก็ยุบตัวเองไปอยู่พรรคใหญ่
ไปซบพรรคใหญ่ใช้คำนี้แล้วกัน
ครับผมไปเป็นสสเขตของพรรคใหญ่ไปอยู่บัญชีรายชื่อของพรรคใหญ่อันนี้ก็มีส่วนหนึ่ง
แต่ทีนี้ไปไปอยู่บัญชีรายชื่ออาจจะพอได้
ครับ
นะคะจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ไอ้การไปรวมกับพรรคใหญ่สสเขตคุณหมอไม่คิดว่าพรรคของเขาตั้งแต่เดิมเนี่ย เขามีคนอยู่แล้ว
ครับ
หรือเปล่าตรงนั้น
เอ่อ จำนวนคนที่จะลงเขตมันมีน้อยมากครับ
อืม
สสเพียงเดียวนะแล้วมีการเตรียมตัวคุยกับพรรคใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับเขาเคลียร์กันไปแล้วครับเขาเคลียร์กันไปแล้ว
เพราะว่าพี่เห็น พี่เห็นอย่างเช่นกรณีของกลุ่มคุณปองพลและคุณปรพลนะคะ
ครับผม
ก็เห็นเขาอธิบายบอกว่า เอ่อเนื่องจากทีแรกจะอยู่บัญชีรายชื่อแต่ตอนหลังอยากจะลงเขต
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ปรากฏพอเขตปั๊บมันก็ชนกับคนที่เขาวางเอาไว้แล้ว
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นในการที่ใช้ยุทธศาสตร์ที่สองเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องประเภทชนกับคนดั้งเดิม
ใช่ครับแต่อันนี้สสพรรคเล็กที่จะทำอย่างนั้นเขาเคลียร์กันเตรียมไว้แล้วอาจารย์
อ๋อเขาเคลียร์แล้วถึงไป
เขาเคลียร์เตรียมไว้แล้วครับ
ถ้าเคลียร์ไม่ได้คงไม่ไปนะ
เขาเขาเขาเตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วเขาคุยกันไว้เรียบร้อย
อือฮึ
นะฮะอันนี้เป็นทางเลือกที่สอง
อ่า
ส่วนทางเลือกที่สามอาจารย์คือพรรคเล็กด้วยกันควบรวมกัน
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งเพราะว่าอาจารย์พรรคเล็กในสภา เสียงเดียว ไม่พออาจารย์พรรคที่มีสามเสียงห้าเสียงก็จะไปไม่ได้เหมือนกันนะอาจารย์
ถึงแม้ว่าจะได้สามเสียงสี่เสียง
ใช่ครับอดีตเคยได้ฐานแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเพราะคะแนนมันเยอะขึ้นเยอะ
อือฮึ
สมมติว่าพรรคหนึ่งเคยได้สามเสียงเขาก็ได้แค่สองแสนคะแนนคราวหน้าต้องเกือบสี่แสนสามแสนเจ็ดอาจจะไปไปไม่ได้อาจจะตกทั้งพรรคอีกก็อาจจะมีการควบรวมกัน
ค่ะ อ่าเขายกตัวอย่างชื่อเลยอย่างเช่นพรรครวมพลังเนี่ยเป็นไปได้ใช่ไหมคะว่าจะต้องเอาพรรคอื่นๆไปรวมด้วย
ใช่ครับ
หรือไม่งั้นรวมพลังก็ไปรวมกับคนอื่น
ใช่ครับ
หรือไม่งั้นรวมพลังตั้งเป็นฐานอยู่แล้วคนอื่นไปรวมกับรวมพลัง
ใช่ครับก็น่าจะมีการควบรวมกันหลายๆพรรค
อันนั้นก็คือพรรคเล็กรวมกับ อือฮึ
แล้วต่อไปคือพรรคนอกสภาอาจารย์มีไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบพรรค
ว้าว
ที่อยู่นอกสภา
มันมีเสียงไหม
ซึ่งพรรคเหล่านี้ก็เสร็จอาจารย์
ไม่เขามีเสียงไหมที่ก็อยู่นอกสภาเยอะแยะนั่น่
เอ อ เรื่องเสียงก็เรื่องหนึ่งเรื่องงบประมาณที่จะใช้เลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆอาจารย์
ซึ่งพอรวมกันปั๊บมันก็มีความจำเป็นต้องใช้เยอะมาก
ใช่ครับอาจารย์ อาจารย์คิดดูนะฮะกฎหมายให้ใช้ได้ล้านห้า
จะไหวเหรอคะ ค่ะ
แต่ว่าพรรคเล็กพรรคหนึ่งหางบประมาณให้ได้เขตละแสนสี่ร้อยเขตนี่สี่สิบล้านเลยกัน
ค่ะ ไม่พอแล้วนะสิบห้าล้านตามกฎหมาย
เห็นไหมฮะ นี่แสนหนึ่งนี่หาคนสมัครยากนะอาจารย์ ครับผม
<laughs> โอ้ยถ้างั้นไอ้ยุทธศาสตร์ที่สองนี่แทบจะไม่มีเลยนะ
ครับผมมีหนึ่งคือต้องควบรวมกัน
อันนี้ยุทธศาสตร์ที่สามที่เมื่อกี้ไปรวมพรรคใหญ่อันนี้พรรคเล็กรวมกันเองยุทธศาสตร์ที่สาม
ใช่ใช่ ครับผม
ซึ่งแค่เรื่องของเงินที่จะใช้ในการเลือกตั้งก็ลำบากแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแต่ละคนเนี่ยมีเสียงคนละประมาณแสนหนึ่ง สามพรรคถึงจะได้สามแสนถ้าเจ้าสามเจ็ดสามแสนเจ็ดที่ต้องสี่พรรคเลยนะ
ใช่ครับ ต้องสี่พรรคอย่างน้อย
แต่ที่มากันคราวที่แล้วไม่มีพรรคไหนถึงแสนไม่ใช่เหรอ
เอ่อ พรรคที
พรรคที่ได้หนึ่งคนไม่มีใครถึงแสน
่ อ๋อไม่มีไม่มีอาจารย์ไม่มี
แต่พรรคที่ได้สามสี่คนอาจจะมีถึงแสน
ใช่ครับ
อย่างตอนนั้นรวมพลังก็ได้เท่าไหร่คะ
รวมรวมพลังตอนนั้นเอ่อได้ประมาณสามแสนห้าอาจารย์ เขาเขาเขาห้าสส
ซึ่งถ้า อ่า
พรรคเศรษฐกิจใหม่ได้หกสส
ค่ะ
ก็ได้ประมาณสี่แสนกว่าพรรคพิชัดเตาปูนได้สามคนก็ประมาณสองแสน
ถ้าพรรคอย่างที่ยกตัวอย่างมาสามพรรคนี้รวมกันยังพอมีทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าสามแสนกว่าสามแสนกว่าสองแสนกว่ามันก็เยอะนะเพราะฉะนั้นอาจจะได้สักสามสี่คน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะจากสอง
ใช่ครับ
จากเดิมห้าสามสองเป็นสิบ
ครับ ใช่
ตอนนี้เหลือสาม
ก็เหลือสาม
<laughs> โอ้ มันก็ลำบากพรรคเล็กเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับอาจารย์ มันอยู่ที่ประชาชนต้องตัดสินใจอาจารย์ว่า ประชาชนอยากจะให้มีแต่พรรคใหญ่ๆเวลาโหวตกันก็จะไม่มีใครกล้ารักษาประโยชน์ต้องโหวตตามมติพรรคโหวตตามมตินายทุนพรรค
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
กับให้บ้านเมืองอยู่ในระบบจัดสรรปันส่วนผสมตามที่เราเลือกในรัฐธรรมนูญปีหกสองเออหกศูนย์
ค่ะ
นะฮะมีพรรคเล็กๆน้อยๆที่มาพิทักษ์ผลประโยชน์แต่การมีข้อดีนี้มันก็แลกกับข้อเสียอาจจะมีพรรคบางพรรคที่เป็นพรรคเล็กที่มากินกล้วย
ค่ะ
และทำให้เกิดปัญหา อย่างนี้นะครับ
ตกลงวัฒนธรรมกินกล้วยเนี่ยหมอคิดว่าไม่มีทางที่จะหมดไปจากสภาไทยหรอคะ
มันไม่เพียงจะหมดจากสภาไทยแน่อาจารย์ มันกลายเป็นว่ากระจายไปทุกหย่อมหญ้าในประเทศไทยหมดเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันแก้ถ้าอยากจะให้ให้ประเทศเจริญ
อืม ค่ะ
อาจารย์มันไปทุกหย่อมหญ้าอาจารย์
แปลว่าคุณหมอบอกว่าในแง่ท้องถิ่นก็มีกล้วยกันกินแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ รับเงินหมดกันนะอาจารย์
อืม
อาจารย์คิดดูสสคนหนึ่ง เอาสสนะอาจารย์ไม่เอาแบบผู้สมัครสสเอาสส
ค่ะ
ถามว่าแต่ละคนที่ลงพื้นที่เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสี่แสนอาจารย์ เดือนหนึ่งอาจารย์ไปงานวันหนึ่งเจ็ดงาน
อืม งานศพงานแต่งงานบวชเนี่ยนะคะ
ก็ วันหนึ่งอาจารย์หมื่นสองหมื่นบาทเดือนหนึ่งก็ปาเข้าตั้งเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เปลี่ยนวัฒนธรรมการเมืองมันก็จะเป็นอย่างนี้สิ
ก็จะเป็นอย่างนี้อาจารย์
โอ้แล้วคุณหมอคิดว่าการเปลี่ยนวัฒนธรรมการเมืองจะเกิดขึ้นได้หรอคะ
นี่แหละอาจารย์ที่ตั้งใจว่าอายุขนาดนี้ยังสู้ก็หวังว่ามันจะทำให้เกิดดีๆใช่ครับ
ก็อย่างที่หมอเขียนในหนังสือว่าทำไมผมต้องสู้นะ เออ คือวัฒนธรรมการเมืองถ้าเกิดมีการกินกล้วยกันแบบนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนเองมองสสเป็นผู้อุปถัมภ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะต้องใส่ซองงานบวชงานแต่งจะต้องใส่ซองงานตาย แล้วสสเงินเดือนแสนกว่าที่เขาบอกไม่พอก็คือไม่พอตรงนี้
ใช่ครับอาจารย์
พอไม่พอตรงนี้ก็ต้องหา ทีนี้ถ้าเกิดหาอย่างถูกต้องตามกฎหมายมันอาจจะหายากใช่ไหมหมอ
ไม่รู้จะหาจากที่ไหนอาจารย์
นั่นไงมันก็เลยต้องหากล้วยกิน
ใช่ครับ
และมันมีคนพร้อมจะแจกกล้วยด้วยใช่ไหมคะ
ก็เขาได้กล้วยมาจากงบประมาณแผ่นดิน
อ่ะ ฟังแล้วสงสารประเทศไทยจังเลยอ่ะ
ใช่ อาจารย์ครับลึกๆอาจารย์ผมคิดว่าทางออกนะอาจารย์นะ
ค่ะ
เป็นไปได้ไหม เราใช้วิธีเลือกนายกตรงมันอาจจะมีข้อดีตรงนี้แต่อาจจะมีข้อเสียตรงอื่นเหมือนกับเลือกผู้ว่ากทม
ค่ะ ค่ะ
เลือกนายกตรงแล้วสภาก็เลือกเป็นสภาแยกกัน
ค่ะ
ถูกไหมอาจารย์อย่างนี้ต่อไปสสมันไม่ได้มีเหมือนแบบนี้เขาก็ไม่สามารถจะต้องไป
ค่ะ
จ่ายเงินอะไรเยอะเกินไปแล้วรัฐบาลก็สามารถที่จะบริหารได้อย่างเต็มที่เลยอาจารย์
อืม
รัฐมนตรีก็ไม่ต้องเอากวนนั้นกวนนี้เข้ามาไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถมาแต่หาเงินอย่างเดียว ได้เป็นรัฐมนตรีที่ทำผลดีเอ่อผลดีต่อประเทศก็มันเป็นคนดี
สิ่งที่คุณหมอพูดก็เป็นเหมือนอุดมคติทีเดียวนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้หรือไม่นั้นรู้สึกว่า เอออายุพี่เจ็ดสิบสี่แล้วนะคะไม่รู้ว่าพี่จะอยู่ทันได้เห็นไหม
ครับผม
ทางด้านกกตเนี่ยเขาร่างแผนเลือกตั้งละ ว่าเราจะเลือกตั้งกันวันที่เจ็ดพฤษภานะคะ นั่นหมายความว่าลุงตู่อยู่ครบใช่ไหมคะ
เออ
เจ็ดพฤษภานี้ลุงตู่อยู่ครบใช่ไหมคะวันที่เขากำหนด
คือครบวาระแต่ไม่ใช่ว่า ลุงตู่จะอยู่หรือไม่อยู่ต้องรอวันที่สามสิบต่อให้ลุง
คือรัฐบาลเนี่ยอยู่ครบวาระ
รัฐบาลอยู่ครบ
อ่า ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย วันที่ยี่สิบสี่เห็นเขาประกาศออกมาแล้วว่า
ครับผม
คุณจะพูดจาที่เป็นเรื่องของการสัญญานั่นจะให้อย่างเช่น ชลาจะได้ สามพัน จะเรียนต่อยาวจนถึงปริญญาตรีอะไรเงี้ยไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วครับอาจารย์
ผิดกฎหมาย
ครับผม
ไปแจกถุงยังชีพได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้แล้วอาจารย์
เขาจะพูดไหมครับว่ากฎหมายกีดกันคนช่วยเหลือประชาชน
อ๋อก็คิดว่ากกต.คงจะออกรายละเอียดมาอีกทีว่าการหาเสียงของผู้สมัครสสยังทำได้
อืม ค่ะ
นะฮะเช่นไปร่วมงานอะไรก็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 ยังทำได้อาจารย์แต่ว่าการไป หาเสียงไปงานอะไรที่เป็นการแสดงเห็นว่ามีการให้เงินจูงใจอะไรเนี่ยไม่ได้
อือฮึ
ผิดมาตราเจ็ดสิบสาม
สัญญาว่าจะให้นี่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ของพ ไม่ได้เลยแต่ถ้าไม่ใช่ผิดตรงนี้นะอาจารย์ก็ยังสามารถจะหาเสียงได้เพราะฉะนั้นต้องถามกกต.ชัดเจนว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้
ค่ะ ทีนี้ป้าย
เช่นขึ้นป้ายไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงเนี่ยอาจจะผิดละ
นั่นไงกำลังจะถามเลยว่า
ใช่ฮะ
ถ้าไม่ได้พูดหาเสียงแต่มีป้ายที่เคยแขวนเอาไว้ก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยานะคะ
ครับผม
แล้วไม่เก็บป้ายนั้นอ่ะผิดไหม
ผม ผมคาดอาจารย์นะกกตคงจะสั่งให้เอาลงครับถ้าไม่เอาลงก็น่าจะผิดครับอาจารย์
คือก็น่าจะให้ grace period เขาหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเอาลงภายในวันที่เท่าไหร่ยังไง
ครับโดยหลักการก็ยี่สิบสามเที่ยงคืนอาจารย์
ไม่ใช่ฉับพลันทันที เออ
ยี่สิบสามเที่ยงคืนถ้าไม่เอาลงเนี่ยก็น่าจะเข้าข่ายได้
โอ้โห
ประเดี๋ยวนี้มีคนร้องเยอะนะอาจารย์ถ้าภาพมีคนร้องเยอะ
พี่ศรีเนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยหรอกถ้าเกิดสมมติวันที่ยี่สิบห้ายังมีป้ายไม่รู้ไม่รู้ไม่แรงเนี่ยนะพี่ศรีเอาแน่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะเขาประกาศออกมาตรงนี้แล้วนะคะ
ครับผม
แต่ตอนนี้วิธีการเคลื่อนไหวใน บรรยากาศที่ปี่กลองการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ย คุณหมอมองเห็นวัฒนธรรมอันหนึ่งไหมคะว่า ช่วงนี้เวลานี้พรรคเกิดใหม่บางพรรคพี่ไม่ได้ว่าทุกพรรคนะคะ
ครับ
เขาพยายามจะสร้างคะแนนเสียงด้วยการด้อยค่ารัฐบาล
ครับ
คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เอ่อคือเทคนิคการหาเสียงที่จะทำให้โดดเด่นอาจารย์ มันเป็นข้อเสียของการทำข่าวของประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผมออกข่าวแล้วผมพูดเรียบๆไม่ได้ไปกระทบใครไม่ได้ไปเสียดสีใครข่าวไม่ออกอาจารย์
ค่ะ อืม
แต่ถ้าบอกว่าพรรคนู้นแย่อย่างนี้พรรคนี้แย่อย่างนั้นข่าวออกหมดเลยอาจารย์ทั้งทั้งประเทศเลย
อันนี้ก็แปลว่าสื่อมีส่วนนะ
เอ่อไม่ใช่สื่อก็คือทั้งสื่อทั้งคนฟังด้วย
คือคนพูดคนฟังและสื่อใช่ไหมคะเป็นสามประสาน
ใช่ครับมันรวมกันเลย ใช่ฮะ
คนพูดด้อยค่า
ใช่ครับ
คนฟังสะใจ
ฮะ
สื่อนำเสนอ
ใช่ครับสมมติว่าผมเป็นฝ่ายค้าน
โอ้โห
ถ้าผมจะพูดว่านายกประยุทธ์นะทำอย่างนี้ผิดพลาดไม่ดีนะพูดแบบนี้ สื่ออาจจะไม่เขียนข่าวมากประชาชนก็ไม่ได้สนใจ
ไม่สะใจ
แต่ถ้าบอกบิ๊กตู่ต้องออกไปอะไรเงี้ยโอ้โหอาจารย์ข่าวก็ลงหมด
โอ
ครับผม
้ยบรรยากาศของการเมืองไทยมันทำไมถึงทุเรศเพศพังขนาดนี้ดูน่ารังเกียจซะเหลือเกิน
ครับผม
นะคุณหมอคิดว่าทำไมเขาถึงกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกทั้งทั้งที่เขาว่าเป็นคนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแต่กลับมาบอกให้นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบในการลาออกไม่ต้องรอคำวินิจฉัย
อาจารย์ฮะสาเหตุเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเป้าหมายของฝ่ายค้านคืออะไร
ค่ะ
เป้าหมายของฝ่ายค้านนี่คือ ชนะการเลือกตั้งในสมัยหน้า
ค่ะ
แลนสไลด์
ค่ะ
แต่การจะไปถึงเป้าหมายนั้นก็จะต้องตี
อืม
ผู้นำตีผู้ที่เป็นธงนำของฝ่ายรัฐบาลให้น่วมที่สุด
ค่ะ
อันนี้คือเป้าหมายดังนั้นอะไรก็ตาม แม้ว่าจะยื่นศาลนูญไปแล้วแล้วทุกคนต้องเคารพ คำตัดสินของศาลนูญ เขาก็บอกว่าเขาเคารพแต่ระหว่างนี้ก็ตีบอกออกไปอย่าต้องให้ศาลนูญตัดสิน อีกหนึ่งคือเขากลัวว่าศาลนูญจะเกิดวินิจฉัยว่านายกไปต่อได้เขาตายเลย
ก็ดูเหมือนตอนนี้อ่ะพี่พี่ด้วยความเคารพนะครับ
ใช่ ครับผม
เราดูกระแสข่าวในโซเชียลเนี่ยนะคะ
ครับผม
หลายคนก็บอกว่ามันก็น่าจะอยู่ที่หกสิบหรือหกสิบสอง ห้าสิบเจ็ดเหมือนจะปิดตายหลายคนมองอย่างนั้นเขาบอกว่า
ครับผม
ถ้าเอาห้าเจ็ดนี่มันย้อนไปตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเลยนะ
ใช่ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จอมพลปเกินทำเกินปีที่แปดนี่โมฆะหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เลยบอกเอ๊ะห้าเจ็ดมันน่าจะปิดไปแล้วมันก็แต่มันจะเป็นทันทีที่ประกาศหรือว่าจะเอาหลังจากที่โปรดเกล้าอันนี้ก็หกสิบกับหกสิบสองนะ
ครับผม
ซึ่งเขาก็คงไม่ค่อยสบายใจ
ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องหนึ่งที่เขาพยายามจะไล่พลเอกประยุทธ์ให้ได้ก็คือบอกว่าพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ยปัญหาคอร์รัปชันมากมายนะครับ แต่เขาก็มีการอภิปรายหลายรอบแต่เขาก็ไม่หา การโกงกินเชิงประจักษ์มาได้ ไอ้คำพูดอย่างเงี้ย คุณหมอถ้าเขาพูดต่อไปมันจะส่งผลยังไงกับพรรครัฐบาลไหม
คืออย่างนี้ครับต้องยอมรับว่า ท่านนายกประยุทธ์ ท่านยังไม่มีข่าวทุจริตโดยโครงการที่ท่านทำเองหรือท่านสั่งการ
ค่ะ
แต่ไอ้เรื่องที่ว่ารัฐมนตรีบางคนบางพรรคก็อาจจะตามน้ำอันเนี้ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นฝ่ายค้านเองนะฮะ นึกดูนะฮะในสมัยที่ฝ่ายค้านตอนนี้เป็นรัฐเป็นรัฐบาล มันรุนแรงขนาดไหนการทุจริต
มันต่างกับสมัยนี้เยอะนะ
ถึงจะถึงขนาดมีการพูดว่าทุจริตเชิงนโยบายอาจารย์แต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่ทุจริตเชิงนโยบายนะก็คือว่า
อ่า
อาศัยช่องว่างทางกฎหมายแล้วก็ไปทุจริตไปทำโครงการที่มีช่องว่าง
อ่า
แต่พอในยุคนั้น คอร์รัปชันทางนโยบายคืออะไรคือแก้กฎหมายแก้ระเบียบ
แก้กฎหมายรองรับ
ให้สามารถรองรับการทุจริตการทำโครงการที่กินงบประมาณได้เลยแต่นโยบายของรัฐบาลนี้สามปีกว่านี้ไม่มีอาจารย์
อืม ค่ะ
อันนี้คือจุดแข็งซึ่งทำให้ฝ่ายค้านเอารัฐบาลนี้ไม่ลง
ค่ะ
อันนี้คือจุดแข็งครับอาจารย์
อ่า ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เมื่อกี้คุณหมอพูดเอง เขาเองมีเป้าหมายชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์
ครับผม
เขาไปไหนเปิดเวทีไหนเขาก็พูดเรื่องนี้
ครับผม
นะคะ จากการที่คุณหมออยู่ใกล้ชิดกับการเมือง แล้วก็ติดตามพฤติกรรมของพรรคต่างๆคุณหมอคิดว่าแลนด์สไลด์มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อถ้าที่ผมวิเคราะห์ติดตามนะครับประการแรกเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคอันดับหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยแน่นอน
แน่นอนเขาชนะมากกว่าคนอื่นละ
ใช่ครับแต่ผมคิดว่าคะแนนเสียงนี่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบวกลบเท่านั้น
ไม่ถึงสองร้อย
ไอ้ที่ว่าเกินสองร้อยมาถึงสองร้อยห้าสิบแลนสไลด์เนี่ยเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เหตุผล สั้นๆอาจารย์หนึ่งอีสานมีพรรค ภูมิใจไทยเป็นกว้างขวางคอ
อือหือ
มีพรรคไทยสร้างไทยของคุณสุดารัตน์
ค่ะ
นะฮะ ในภาคใต้ โอกาสเขาน้อยมาก จะมีโอกาสได้คือเป็นพรรคเพื่อชาติเอ้ยประชาชาติที่อยู่ใต้ข้างล่าง
อืม ซึ่งอยู่ข้างล่างสุด อือหือ
ในภาคกลางเขาก็มีโอกาสแต่ในภาคกลางนี่มีพลังประชารัฐมีภูมิใจไทยมี พรรคชาติไทยประชาธิปัตย์ด้วยเป็นก้างของคอเพราะฉะนั้น
ประชาธิปัตย์ด้วยนะ
ภูมิใจไทยก็ดีวันดีคืน
อืม
พร้อมทั้งกระแสทั้งกระสุนพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมทั้งกระสุน
อืม
ถูกไหมฮะ
นะ
พรรคชาติไทย ของท่านบรรหารก็พร้อมทั้งกระสุนขึ้นมาแต่ละคนก็วางเป้าที่จะขยายสสขึ้นดังนั้นสสมันมีแค่ห้าร้อยอาจารย์
ค่ะ
มันมันคีมีแค่ห้าร้อยยังไงก็ไม่ถึงสองร้อยสิบอาจารย์
ตอน ตอนนี้ฟังทุกพรรคคุยเนี่ยดูเหมือนจะมีสสพันสองร้อยคน
ใช่ครับต้องเกินพันคนนะครับ
คนนั้นจะสองร้อยคนนี้จะร้อยห้าสิบคนนี้จะร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
ถ้ารวมกันตามนั้นได้พันสอง
ใช่แล้วยังไงสุดท้ายก็ต้องเผื่อให้พลังธรรมใหม่สักที่หนึ่งด้วย
เอาละค่ะก็อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับแต่หลายๆคนก็มองว่าแลนด์สไลด์คงจะยากเพราะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่อาจจะเป็นก้างก้างใหญ่บ้างก้างเล็กบ้างแต่มีก้างอย่างแน่นอนนะคะก็คอยติดตามดูกันต่อไปนะครับ